ห้าเครื่องดื่มอันตรายนะคะผู้ป่วยไตระยะ สาม บี สี่ ห้า นะคะล้างไตฟอกไตนะคะต้องระวังเลยหรือแม้ หนึ่ง สอง สาม เอ บางครั้งก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มต่างๆเหล่านี้ที่อาจารย์จะบอกด้วยนะคะสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่กับศูนย์นครราชสีมาค่ะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องห้าเครื่องดื่มกันนะคะในช่วงบ่ายแก่ๆวันนี้นะคะใครอยู่กันบ้างมีคำถามถามได้นะคะทุกคนใครอยากจะ ถามคำถามได้เลยนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะโอเคสวัสดีค่ะใครเข้ามาทักทายกันก่อนจริงๆแล้วเนาะน้ำดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดถูกไหมคะน้ำเปล่าดีที่สุดแต่ว่าบางทีอากาศร้อนๆเนาะเราก็อยากจะมีเครื่องดื่มอะไรบ้างเย็นชื่นใจแต่คนไข้โรคไตเราก็ต้องมาดูด้วยนะคะว่าเครื่องดื่มอันไหนที่เราต้องระวังกันนะคะสวัสดีค่ะนะวันนี้จะเป็นอยู่กับ เครื่องดื่มห้าเครื่องดื่มจริงๆมีน่าถ้านับรวมแล้วน่าจะเกินห้านะคะทุกคนน่าจะเกินห้านะคะ นะคะน่าจะเกินห้าเลยแหละเนาะทุกคนที่ต้องระวังนะ เราเราระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเรื่องเกี่ยวกับบางทีน้ำตาลในเลือดเออน้ำตาล น้ำตาลน้ำเชื่อมนะคะที่อยู่ในเครื่องดื่มนั้นอันหนึ่งแหละความหวานเนาะหนึ่ง สอง สาม เอ สาม บี สี่ ห้าล้างไตฟอกไตคุณต้องระวังถูกไหมแต่ถ้าเป็นสมมุติว่า เอ่อ พวกพวกครีมเทียมนะคะพวกครีมเทียมนะคะพวก ไขมันต่างๆที่อยู่ในอยู่ในเครื่องดื่มพวกประเภทนมเนยอ่ะผมว่ากาแฟราดนมหรือว่าเอ่อที่เป็นแบบวิปปิ้งใช่ไหมที่เป็นที่เป็น สวัสดีค่ะนะคะที่อยู่บนเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยคนไข้ต้องระวังแล้วถูกไหมแต่เรามาดูว่าที่เฉพาะสำหรับคนไข้ไตระยะ สาม บี สี่ ห้า มีอะไรบ้างคุณพี่โคจิตากันสวัสดีค่ะคุณอรุชาพรโอ้ชื่อเพราะจังเลยนะคะบูรณชีวินโอ้โหชื่อเพราะนามสกุลเพราะจังเลยค่ะนะคะสวัสดีนะคะคุณอุบลวรรณนะคะน้องดารานีสวัสดีค่ะนะคะใคร ใครอยากจะมีคำถามถามได้เลยนะคะใครมีคำถามถามได้เลยชาว TikTok สวัสดีค่ะเนาะวันนี้เรามาโฟกัสที่ไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ล้างไตฟอกไตถูกไหมหนึ่ง สอง สาม คุณระวังเรื่องความหวานกับความมันถูกไหมคะคุณพี่เนาะความหวานความมันกาแฟโกโก้ชาดื่มได้บ้างนะนะคะดื่มได้บ้างนะแต่เราต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง ที่มันหวานมากจนเกินไปเนาะไขมันสูงมากจนเกินไปถ้าเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลชาไม่ใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยพอได้แต่ไม่ได้ให้ดื่มแทนน้ำน้ำเปล่าดีที่สุดนะคะแม่ยุ้ยสวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณแม่เนาะมาที่นี้นะคะคุณต้นอ้อสวัสดีค่ะมาฝากแชร์กันก่อนสิทุกคนนานๆจะมาตอนกลางวันนะคะต้องรอน้องแฮมเขาไปแชร์ให้นะคะที่อาจารย์ถืออยู่คือชาเขียวมะนาวเจลลี่ใช่ไหมใช่ค่ะใช่ใช่อืมอืม มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวนะคะอาจารย์เปิ้ลดื่มได้นะทุกคนนะคะไตหนึ่งสองสาม บีดื่มได้นะแต่พอสาม บี สี่ ห้ามาค่ะนี่นะคะวันนี้เป็นอาหารอาหารว่างของอาจารย์เปิ้ลนะคะ จริงๆก็นิดเดียวน้ำเปล่าดีที่สุดค่ะแต่นี่ก็คือแบบว่าอยากจะดื่มกับเขา แล้วก็สับปะรดนะคะอันนี้ ชอบของโปรดของโปรดนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าพวกเราจะจะดื่มอะไรได้บ้างนะคะดื่มอะไรได้บ้างคุณมานิสวัสดีค่ะฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะที่รักนะคะอันแรกเลยที่ต้องหลีกเลี่ยง เราระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราไม่ได้มองเรื่องน้ำตาลเนาะน้ำตาลนิดหน่อยพอได้ถูกไหมน้ำผึ้งผสมมะนาวถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ชาเขียวเนี่ยเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวคนไข้ไตระยะ สาม บี สี่ ห้าล้างไตฟอกไตดื่มได้นะแต่พอเป็นไป พอเป็นไตระยะนี้แล้วเนี่ยเราต้องระวังเกลือแร่ที่ชื่อว่าโพแทสเซียมนะคะโพแทสเซียมหนูเคยซื้อให้พี่เขาค่ะไม่ได้ดื่มเองเลยจำได้เนาะ เครื่องดื่มอันแรกคือพวกกาแฟ ไม่ใช่แบบว่ากาแฟไม่ใส่น้ำตาลได้ไหมอาจารย์กาแฟที่ไม่ใส่นมเนยไม่ใส่น้ำตาลได้ไหมไม่ใช่ค่ะทุกคนเราจะเราห่วงกาแฟเพราะเรื่องฟอสฟอรัส เราห่วงกาแฟเพราะเรื่องฟอสฟอรัสถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยนะดื่มดื่มกาแฟไปแล้วอาจารย์บอกเลยคนไข้หลายคนพูดเลยว่าเนี่ยนะ พอแบบ พอเลิกดื่มกาแฟเนาะพอเลิกดื่มกาแฟเริ่มเลิกเลิกกินขนมเบเกอรี่ต่างๆอาการคันลดลง อาการคันลดลงอันนี้คือชัดเจนเลยนะคำว่าใช้อาหารเป็นยานี่ชัดเจนมากอันไหนที่กินแล้วดีขึ้นเรากินค่ะ น้ำเปล่า มีประโยชน์เราดื่มค่ะแต่อันไหนที่ที่ดื่มแล้วกินแล้วจะทำให้ไตเสื่อมลงจะให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเราก็ไม่เอาไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นกาแฟเนี่ยถึงแม้เราจะเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเราก็ต้องระวังด้วยนะคะคนไข้ไตนะฟังนะชาว TikTok นะคะ ไตระยะ สาม บี สี่ ห้า คุณต้องระวังเรื่องฟอสฟอรัสไตขับได้ไม่ดีด้วยนะคะจะมีผลเกี่ยวกับกระดูกเปราะกระดูกพรุนกระดูกบางภาวะคันด้วยนะคะแล้วก็ หลอดเลือดแดงแข็งอันนี้สำคัญมากเลยเนาะอันแรกนะพวกกาแฟนะคะสวัสดีนะคะตอนบ่ายๆดื่มอะไรกันบ้างเนี่ยนะคะมีใครแอบดื่มเครื่องดื่มอะไรบ้างแล้วบ้างนะคะอากาศร้อนหน่อยๆแบบนี้นะคะอาจารย์ว่าน้ำเปล่าดีที่สุดนะจ๊ะที่รักสองค่ะทุกคน โกโก้ค่ะ โกโก้ช็อกโกแลตเนาะโกโก้เครื่องดื่มโกโก้เอ่อบางทีเขาคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันก็คาเฟอีนน้อยๆมันน่าจะได้นะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะโกโก้นี่ก็ฟอสฟอรัสสูงเหมือนกันนะทุกคนนะคะโกโก้กาแฟพวกนี้ไม่ว่าคุณจะใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำตาลไม่เกี่ยวแล้วค่ะคุณระวังเรื่องฟอสฟอรัสจึงต้องหลีกเลี่ยงค่ะเนาะ มีคนไข้ฟอกไตหลายคนนะคะ ผู้สูงอายุหลายท่านที่คิดว่าฟอกไตแล้วเนี่ยจะดื่มโกโก้ได้บ้าง อยากจะกินกาแฟสักหน่อยอยากจะดื่มโกโก้สักนิดอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์บอกเลยว่าถ้าเราไม่อยากเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงดีค่ะเลี่ยงได้เลี่ยงดีค่ะถูกต้องไหมไม่เอานะคะไม่เอาเนาะเข้าเข้าง่ายออกยากนะคะคุณพี่ปากากองสวัสดีค่ะนะคะน้ำเปล่าดีที่สุดค่ะร้อนมากก็เอาไปแช่เย็นถูกต้องค่ะอาจารย์ก็น้ำเปล่าดีที่สุดนะคะแนะนำอาจารย์อยากจะดื่มจะดื่มอะไรนะ เอ่อเป๊ปซี่โค้กหน่อยนึงเลยนะคะก็ก็ไม่ได้เคยหมดขวดนะแต่บางทีแบบมันร้อนมากเนาะสักหน่อยหนึ่งแต่ก็รู้ว่าทุกครั้งที่ดื่มเนี่ยมันไม่มีประโยชน์สำหรับตัวเราเลยนะอย่าเลยอย่ากันนั้นเลยนะคะน้ำเปล่าดีที่สุดนะคะแล้วอาจารย์ก็เนี่ยก็ชอบดื่มน้ำแบรนด์นี้นะไม่รู้นะคะมีความมั่นใจว่าปลอดภัยนะคะจริงๆแล้วเหมือนเหมือนพวกเราทำไมแบบ ทำไมพวกเรากินผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เปิ้ลเพราะพวกเรามั่นใจในแบรนด์ไงนะมั่นใจในแบรนด์ของอาจารย์เปิ้ลพวกเราคิดว่า เออเนาะมั่นใจในเรื่องเอ่อการการันตีของอาจารย์พวกเราก็เลยรู้สึกว่ากินแล้วสบายใจสบายไตไงถูกไหมคะที่สำคัญมันปลอดภัยด้วยจริงๆแหละเนาะเพราะนั้นเรื่องกาแฟเรื่องโกโก้นะจ๊ะที่รักสามค่ะสามค่ะพวกกลุ่มชาค่ะ ชาต่างๆชาจีนชาเขียวอาจารย์ชาเขียวนะคะชามะนาวใช่ไหมชาเขียวชามะนาวชาจีนหรือว่า ชาญี่ปุ่นนะคะไม่เอาสักชาเลยนะคะทุกคน อันนี้ อันนี้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วอาจารย์ก็เคยสั่งน้ำผึ้งมะนาวเหมือนกันนะคะ แต่อาจารย์คิดว่าเออจริงๆถ้าเราดื่มชาสักนิดนึงมันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะว่าบางทีขับรถก็ง่วงเหงาหานอนนะคะก็จะดื่มนิดนึงแต่ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยนะคะอาจารย์บอกเลยว่าน้ำผึ้งมะนาวช่วยคนไข้ได้นะคะแก้กระหายได้แล้วก็อย่างนั้นคนไข้ได้รับน้ำตาลสักนิดน้ำผึ้งสักหน่อยประมาณสองช้อนเนี่ยนะคะก็จะให้เขามีเอ่อเขาเรียกว่าได้พลังงานหนึ่งช้อนชาก็ให้พลังงานประมาณยี่สิบกิโลแคลอรี่ก็น้ำหนักก็จะได้ช่วยกันได้ไม่ลดมากเลยคะทุกคนเพราะบางทีแล้วเราคุมอาหารมากเราก็ต้องมีขนมหรือความหวานของของเอ่อน้ำเชื่อมนิดหน่อยได้นะคะชาน้ำผึ้งผสมมะนาวเจลลี่ก็ได้นะคนลองทำเองก็ได้นะนะคะน้ำผึ้งมะนาวนะคะเราก็เอาวุ้นหั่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 นเข้าไปมันก็เป็น มันก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวเจลลี่แล้วค่ะทุกคนเอาวุ้นมาเนาะหรือว่าเราทำเจลลี่เองก็ได้นะคะใส่ ใส่ใส่ถ้วยแช่ตู้เย็นเนาะอาจารย์เคยสอนทำเนาะไม่ได้ยากนะแล้วก็มาหั่นนะคะแล้วก็ไปใส่ในน้ำผึ้งมะนาวแช่ตู้เย็นหรือว่าใส่น้ำแข็งให้คุณพ่อคุณแม่ทานก็ดีเหมือนกันนะคะคนไข้โรคไตทานแบบนี้เขาก็จะได้รู้สึกแบบเปรี้ยวๆหวานๆชื่นใจด้วยนะคะคุณพี่มนต์สวัสดีค่ะใครมีคำถามถามได้นะนะคะ ขอบคุณอาจารย์เปิ้ลที่ชี้แนะตลอดค่ะก็ยินดีนะคะคุณพี่คือบางทีอาจารย์ก็ คิดถึงพวกเราอะนะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆเอาไปทุกวันเดี๋ยวเราก็ดูแลตัวเองได้สบายใจสบายไปเนาะโอเคไหมเรื่องชาต่างๆนะชาเขียวชาจีนชา ชาญี่ปุ่นนะคะ ชัดงดเลยไม่เอานะเป็นกลุ่มฟอสฟอรัสสูงเหมือนกันนะคะใส่วุ้นกรอบก็น่าจะอร่อยได้นะคะใส่วุ้นกรอบหรือว่าเราแช่วุ้นของเราเราทำวุ้นเองที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะทุกคนนะคะหรือใส่นิดนึงก็ได้นะคะแล้วก็ทำหั่นเป็นท่อนๆเอาไว้ผสมในเครื่องดื่มไม่ทานตอนไม่ดื่มตอนบ่ายๆก็ดีนะคะอ่ะต่อไปค่ะที่ต้องระวังมากเลยไม่ใช่แค่ระวังเรื่องฟอสฟอรัสอย่างเดียวระวังเรื่องโพแทสเซียมด้วย อาจารย์เจอคนไข้หลายคนนะคะไม่เข้าใจ นะคะก็ใช้การดูแลไตแบบว่าโปรตีนศูนย์เลยแล้วก็มาเน้นการกินผักการกินผลไม้บางทีกินผักเขียวๆนะคะเอาไปปั่นเอาไปต้มหรือว่าเอาไปทำกับข้าวนะคะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางดูแลสุขภาพสำหรับคนไข้ไตระยะสุดท้ายหรือระยะ สาม บี สี่ ห้า นะโดยเฉพาะคนไข้ไตระยะสุดท้ายเนี่ยเราก็จะหาสูตรมาหลายๆสูตรถูกไหมเนาะคนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้นเราเอามาประกอบกันหมดเลยสูตรบำรุงไตสูตรบำรุงไตสูตรบำรุงไตเราก็คิดว่าเราก็อยากจะบำรุงไตเราก็เลยไปใช้สูตรพวกนั้นจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะคะไม่ได้เหมาะสมกับเราเลยนะคะการที่เราจะเอาพวกผักมาปั่นผักไปปั่นไปต้มไปผัดไปกินกินแต่ผักหลีกเลี่ยงโปรตีนจากไข่จากปลาทุกอย่าง ต้องการโปรตีนต่ำที่สุดอันนี้อาจารย์ก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นคนไข้ไต สาม บี สี่ ห้า ล้างไตฟอกไตนะคะเราระวังพวกนี้เพราะว่าจะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะ มีหลายคนคนไข้บอกว่ารู้สึกเหนื่อยหอบจริงๆการเหนื่อยหอบไม่ใช่ไม่ใช่ความดันสูงได้วัดความดันก็ไม่ได้ขึ้นเนาะมีนะคนไข้บอกว่าความดันก็วัดแล้วก็ไม่ได้สูงนะแต่ทำไมคนไข้รู้สึกเหนื่อยหอบตลอดเวลาคุณอาจจะโพแทสเซียมสูงก็ได้เมื่อเช้าอาจารย์เปิ้ลเจอคนไข้ที่สั่งอาหารเนาะพอดีเข้าไปอ่านแอดมินเขาส่งมาให้นะคะมีที่สั่งอาหารให้คุณแม่ อายุเก้าสิบกว่าปีนะคะเป็นสั่งอาหารเป็น วี ไอ พี นะคะแล้วอาจารย์เห็นค่าเลือดแวบๆเนี่ยนะคะค่าโพแทสเซียมอยู่ตั้งหก อายุท่านเก้าสิบกว่าปีนะคะเก้าสิบสองปีมั้งนะคะแล้วก็ค่าโพแทสเซียมนี่หกนะคะ สูงมากเพราะฉะนั้นคนไข้โรคไตระยะนี้นะคะ ดูแล้วเหมือนจะเป็นระยะที่ห้าหรือระยะที่สี่จะไม่ได้แต่ว่าบอกแล้วว่า ค่าโพแทสเซียมสูงขนาดนี้อาจารย์กลัวว่าเอ๊ะคนไข้จะกินแต่ผักผลไม้หรือเปล่าเนาะกำลังจะผัดข้าวใส่ไข่ขาวซอสกะเพราของอาจารย์ค่ะ เมื่อตะกี้อาจารย์เปิ้ลนะคะก็ก็เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไปผัดหนึ่งไปผัดกับไข่หนึ่งฟองนะคะไข่ไข่ทั้งฟองอ่ะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ใช้ซอสผัดนะคะใช้ซอสผัดแล้วผัดมากินกับอะไรรู้ไหมคะกินกับต้มยำปลาทับทิม นะคะ ทำที่นี่ไงที่ปากช่องไงต้มยำปลาทับทิม แล้วก็ มีน้ำดื่มก็เป็นน้ำเปล่านี่แหละค่ะนะคะพอดีว่าวันนี้แม่วิเขาอยากดื่มกาแฟอาจารย์ก็เลยอ่ะมาสั่งด้วยสั่งด้วยนะคะก็เลยได้มาสอนพวกเราเรื่องนี้แหละนะคะดีมากดีมากนะคะใส่ซอสกะเพราของอาจารย์เปิ้ลได้เลยค่ะนะระวังนะคะทุกคนน้ำผลไม้น้ำผักปั่นนะคะ อันตรายสำหรับคนไข้ไตนะอย่าคิดว่าแบบดื่มได้นะคะทุกคนหรือยิ่งแบบเอาน้ำสกัดอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมาะกับคนไข้ไตเลยใครที่ฟังอยู่นะคะชาว TikTok ที่ฟังอยู่นะคะอาจารย์ว่าเราต้องระวังเรื่องพวกนี้นะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะบางทีคนอ่านค่าโพแทสเซียมไม่เป็นนะคะ บางคนอ่านค่าโพแทสเซียมไม่เป็นนะคะในนี้นี้ในนี้นี้มีไหมคะที่ใครอ่านค่าโพแทสเซียมไม่เป็นนะคะที่เป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า เนี่ยแล้วอ่านค่าโพแทสเซียมไม่เป็นเอาเป็นว่าใครอ่านค่าโพแทสเซียมเป็นทราบค่าโพแทสเซียมของตัวเองเนี่ยในคุณกดเลขหนึ่งให้อาจารย์ดูหน่อยค่ะอาจารย์อยากเห็นนะคะเนี่ยชาว TikTok ดูอาจารย์เปิ้ลเยอะเลยนะค่าโพแทสเซียมนะคะทุกคนไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ล้างไตฟอกไตต้องทราบนะคะบางทีเขาจะเป็นค่า K บางทีเขาจะเขียนว่า K นะคะหรือบางทีเขาก็จะเขียนว่า โพแทสเซียมหรือบางทีก็โพแทสเซียมนะคะอันนี้เป็นค่าที่เกลือแร่ชนิดหนึ่งที่ เราได้รับจากอาหารมีมากในประเภทผักผลไม้นะคะแล้วทีเนี้ยพอไตเราเสื่อมระยะ สาม บี สี่ ห้า ลงมาแล้วเนี่ยไตเราอ่ะจะขับค่าพวกนี้ได้ไม่ค่อยดีเราจึงต้องหลีกเลี่ยงผักที่โพแทสเซียมสูงถึงปานกลางนะคะอันนี้ชาว TikTok ทราบไปเนาะหรือว่าเป็นเขาดูอาจารย์เฉยๆไม่ได้เป็นโรคไตนะคะแต่ย้ำนะคะทุกคนถ้าเป็นไต สาม บี สี่ ห้า ถ้าทราบค่าโพแทสเซียมจะดีมากเพราะบางทีคนไข้ต้องงดผลไม้ไปเลยช่วงนั้น นะคะบางทีต้องงดผลไม้ไปเลยเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลก็แนะนำญาติเข้าไปเมื่อเช้านี้นะคะว่าช่วงนี้ให้คุณยายงดผลไม้ด้วยนะคะเพราะว่าดูแล้วค่าโพแทสเซียมท่านตั้งหก หกกว่าๆเลยนะคะเพราะนั้นเราจะได้ไม่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนาะบางทีคนไข้อาจจะเสียชีวิตได้ก็ได้นะคะถ้ามันมีมากๆเนาะเก่งมากเลยค่ะพวกเรานะคะที่ดูอาจารย์เปิ้ลอยู่นะคะคุณคุณมุกดานะคะคุณพี่พกากองเนาะ ของน้องดารณี สามจุดเจ็ด ก็น้อยก็มันจะน้อยไปนิดนึงนะน้องสามารถเพิ่มผลไม้ได้นะคะ สามจุดเจ็ด น้อยไปหน่อยนะคะสักสี่กำลังจะสวยเนาะทานผักผลไม้เพิ่มได้นะคะทุกคนเนาะโอเคคุณยุ้ยนะคะคุณแม่ยุ้ยคุณมานีนะคะคุณอุบลวันคุณดารณีคุณพี่ประกากรโอเคนะจ๊ะไปต่อนะนะคะน้ำสุดท้ายที่ต้องระวังเลยไอเนี้ยนอกจากจะ เราจะระวังเรื่องโพแทสเซียมระวังเรื่องฟอสฟอรัสต่างๆเราระวังเกี่ยวกับเรื่อง ไตเสื่อมลงด้วยโพแทสเซียมสูงปี๊ดๆแล้วก็อันตรายมากพวกน้ำสมุนไพรต่างๆแล้วจะมีสมุนไพรบางชนิดนะคะที่เขาบอกว่ากินแล้วขับ เอ่อขับปัสสาวะสมมติเนาะสมุนไพรตัวนี้ขับปัสสาวะน้ำกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยขับปัสสาวะไม่เหมาะกับเรานะ อันนี้เขาขับเกลือโซเดียมแต่เขาไม่ได้ขับเกลือโพแทสเซียม หมายความว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาขับโซเดียมนะแต่คนไข้ก็ยังได้รับโพแทสเซียมเต็มๆเพราะฉะนั้นน้ำสมุนไพรหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไปเลยค่ะถ้าคุณอยากดื่มจริงๆก็อาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆเนาะเป็นเอ่อใบเอ่ออะไรนะใบเตยนะคะน้ำใบเตยนะคะหรือเป็นน้ำตะไคร้นิดหน่อยนะคะน้ำมะตูมนิดหน่อยอย่างนี้พอได้ค่ะเก๊กฮวยอย่างเงี้ยพอได้นะคะแต่ไม่มาก และไม่บ่อยมะตูมเก๊กฮวยตะไคร้ใบเตยพวกนี้นะคะไม่มากแต่ไม่บ่อยอาจารย์ที่รักจำไว้ไม่มากแต่ไม่บ่อยโพแทสเซียมสูงทำไมงดแต่ผลไม้คะไม่งดผักไปเลยไม่งดผักค่ะนะคะคุณวรินทร์เพราะอะไรรู้ไหม ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ โพแทสเซียมสูงทำไมถึงให้งดผลไม้ เพราะว่าผลไม้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปต้มเอาโพแทสเซียมออกได้ถูกไหมมันต้องกินสดถูกไหมคะ แล้วทำไมไม่ให้งดผักไปด้วยล่ะอาจารย์ถามว่าคุณภาพชีวิตของคนไข้อยู่ไหนถ้าคนไข้งดผลไม้ด้วยผักก็งดด้วยจะกินแต่แป้งจะกินแต่ไข่ อาหารครบห้าหมู่ไหมคะไม่ครบ เราใช้วิธีการต้มน้ำทิ้งไม่ใช่นึ่งนะเมื่อกี้เจอคุณพี่มาจากสระบุรีนะคะมาจากนครนายกน่ารักมากมาหาอาจารย์เปิ้ลเลยนะคะมาซื้อเองมาที่โคราชมาที่ปากช่อง คำว่าเอ่อคุณคุณพี่ท่านที่มามามาเนี่ยนะคะ พูดเกี่ยวกับเรื่องเอ่อผักเนาะเขาเอาไปนึ่ง ทำอาหารให้คนไข้คือเขาก็ดูแลอย่างดีนะแล้วเขาก็เอาผักไปนึ่งอาจารย์บอกว่าต้มดีกว่าค่ะ นะคะต้มดีกว่าค่ะนะคะต้มดีกว่าเอาไปต้มทิ้งนะคะเอาต้มทิ้งนะคะเนาะ งดผลไม้แล้วผักลวกก่อนแล้วโพแทสเซียมก็ยังสูงอยู่นะคะ คือจริงๆไม่อยากให้งดผักแต่ถามว่าคุณอาจในช่วงนั้นคุณอาจจะกินผักน้อยหน่อยแต่ก็ยังกินโอเคไหมที่รักต้องเข้าใจตรงกันนะนะต้องเข้าใจตรงกันนะ ผักผลไม้มีโพแทสเซียมสูงเราหลีกเลี่ยงเราเลือกกินผักผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำเดี๋ยวอาจารย์จะถามว่าเข้าใจไม่เข้าใจเนาะกลัวว่าอาจารย์จะพูดเร็ว ฟังใหม่นะ ผักผลไม้ คนไข้ไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ต้องเลือกผักที่โพแทสเซียมต่ำถึงปานกลาง เพราะไตขับได้ไม่ดีถูกไหมคะ ผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำถึงปานกลางสับปะรดองุ่นชมพู่แอปเปิ้ลสาลี่ เอ่อส้มโอสมมุตินะคะเนี่ยนี่คือเป็นกลุ่มนี้ คนไข้ก็เลือกทานแต่ทานได้ไม่เกินสองมื้อแต่ทีเนี้ยถ้าช่วงนั้นค่าโพแทสเซียมของคนไข้สูง นะคะ เราจะให้งดผลไม้ไปก่อนงดแต่ไม่ได้งดตลอดชีวิตมีเข้าใจผิดอีกคิดว่าไม่ต้องกินเลยตลอดชีวิตถามว่าคุณภาพชีวิตของคนไข้เราอยู่ตรงไหน นะคะงดช่วงระยะเวลาหนึ่ง ถ้าค่านี้มันไปอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วมันลดลงมาหน่อยแล้วสามารถกินได้ ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าไม่ให้งดผักล่ะนะคะอาจารย์อาจารย์คิดว่าเราไปต้มมากๆเราเลือกผักโพแทสเซียมต่างๆเราก็ไปต้มมากๆแล้วก็กินวันมื้อหนึ่งถ้ามันสูงปี๊ดไปนิดเลยนะไม่เกินหนึ่งทัพพีต่อมื้ออาจารย์ว่ายังไงค่าโพแทสเซียมก็ลดแต่ถ้าไม่ลดจริงๆมันอาจจะเกิดภาวะอื่นก็ได้คุณหมออาจจะให้ตัวมาตัวยามาช่วยนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่ส่วนใหญ่นะคะประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะถ้าใช้วิธีนี้คนไข้โพแทสเซียมลดชัดเจนมากนะคะเพราะว่าอาจารย์อยู่กับคนไข้โรคไตเนี่ยมาห้าหกปีจะหกปีแล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยอาจารย์มีอาหารเบนโตะที่ส่งพวกเราทั่วประเทศไทยนะคะอาจารย์ก็จะดูผลเลือดของทุกคน นะคะทั้งที่อาหารของอาจารย์เนี่ยใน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 หนึ่งวันเนี่ยผักเนี่ยเกินสามทัพพีแน่นอนแต่คนไข้ที่กินที่โพแทสเซียมสูงอยู่แล้วแล้วอาจารย์บอกว่าอ๋อช่วงนี้งดผลไม้ไปก่อนนะคะอาจารย์จะแนะนำคนไข้ที่กินรายเดือนทุกคนนะรายเดือนสามมื้อสองมื้ออาจารย์จะดูให้ประกอบกันเพราะเขาจะได้ดีขึ้นเร็วอาจารย์จะบอกว่าอ๋อตอนนี้ค่าโพแทสเซียมสูงนะคุณงดผลไม้ไปก่อนแต่กินอาหารอาจารย์เปิ้ล อันนี้ค่าโพแทสเซียมเขาก็ลด แต่ถ้าใครแบบว่ายังสูงอยู่คุณลองไปดูว่าเอ๊ะเราทานมากไปหรือเปล่าหรือว่าเราก็ทานน้อยอยู่นะแต่ไม่อยากให้งดเพราะว่าเราต้องการต้องการใยอาหารด้วยนะคะเราก็ต้องการวิตามินเกลือถึงมันจะไม่มากแต่เราต้องการอยู่เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้พวกเราลองไปคำว่าไปเป็นหมอรักษาตัวเองเราจะได้มีความเข้าใจโอเคไหมความรู้แน่นมากๆใช่ค่ะละเอียดอ่อนมากเลยสอนแบบอืมบอกแล้วว่าการดูแลคนไข้โรคไตเนี่ยมันลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่อาจารย์ก็จะช่วยพวกเราให้เข้าใจอย่างแตกฉานดีไหมถ้าเข้าใจไม่แตกฉานไปดูแลผิดๆไงไหนใครเข้าใจตรงนี้นะคะ กดเลขเก้าให้อาจารย์ไปก้าวไปข้างหน้าด้วยกันก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะคะที่รักนะคะเข้าใจตรงนี้ก็ก้าวไปหนึ่งก้าวแล้วสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเดี๋ยวคุณก็ไปดูแลตัวเองได้คุณก็จะรู้สึกแบบอุ้ยโลกนี้มันน่าอยู่สวยงามมากอาหารโรคไตกินได้ตั้งหลายอย่างนะคะกดเลขเก้าให้หน่อยจ้ะนะจ๊ะที่รัก นะคะนี่นะคะกดเลขเก้าด้วยคุณวิลินโอเคนะคะเลขเก้ามันสวยเนาะเก้าเก้าเก้าเนาะจริงๆตัวเลขทุกตัวสวยมากนะคะตัวเลขทุกตัวสวยมากเลขศูนย์ก็สวยนะคะไปอยู่หลังเลขหนึ่งนะคะมีศูนย์หลายๆตัวยิ่งชอบเลยนะคะเห็นไหมใครว่าเลขศูนย์ไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขทุกเลขดีความหมายดีมากเนาะเข้าใจนะจ๊ะที่รักนะคะในนี้มีเก้าด้วยโอ้น่ารักจังเลยนะคะชาว TikTok ก็ตอบก็คุยกับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากๆเลยจ้ะ มันละเอียดถ้าเราไม่เข้าใจเราจะไปดูแลไตแบบผิดๆบางคนยิ่งถ้าคนไข้เข้าใจจะดีมากแต่ถ้า ญาติที่ดูแลคนไข้ ญาติไม่เข้าใจก็ไปดูแลคนไข้แบบไม่เข้าใจ อาจารย์สั่งอาหารหน่อย ขอไม่เอาผักขอไม่เอาผักเลยนะเพราะว่าแม่โพแทสเซียมสูงไม่ได้ค่ะไม่ทำให้ ไม่ทำให้นะคะเพราะอาจารย์เชื่อว่าคนไข้ยังกินได้อยู่นะคะ นะคะคนไข้ยังกินได้อยู่หรือมีแบบนี้นี่คือเขาเรียกว่า อาจารย์ก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีมีเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า มีความลึกซึ้งในการทำอาหารไม่ใช่คิดว่าอยากจะขายอะไรก็ขายได้เนาะทำอะไรก็ได้ตามใจตามใจเขาไม่ใช่ค่ะอาจารย์ก็ต้องคิดว่าคนไข้แต่ละคนอยู่ในดุลยพินิจของอาจารย์เปิ้ลซึ่งเป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพมีใบประกอบวิชาชีพค้ำคออยู่แล้วต้องดูแลคนไข้ของเราอย่างดีที่สุดนะคะขอบคุณมากเยี่ยมมากค่ะนะคะโอ้เก็บกดเก้าเลยทุกคนน่ารักที่สุดขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพันพิษใช่ไหมคะนะคะคุณออสใช่ไหมคะคุณปานีนะคะคุณพี่พกากองนะคะเยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบคุณนะคะน่ารักที่สุดนะคะนะโอเคเนาะเรื่องผักผลไม้นะเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าขนาดเราเนี่ยนะกินผลไม้โพแทสเซียมยังสูงเลยแต่ไปต้มเออเป็นผักไปต้มไปลวกมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ เอามาทำอาหารให้คนไข้ไม่ใช่นึ่ง นะคะคุณพี่ที่มาเมื่อกี้จากสระบุรีจากนครนายกบอกว่าพี่เอาไปนึ่งไม่ได้นะจ๊ะที่รัก เอาไปลวกไปต้มนะจ๊ะเนาะโอเคนะคะทีนี้นะคะน่ารักจังเลยนะคะคุณชัยรัตน์ขอบคุณมากนะคะนะคะขอบคุณมากนะคะทีนี้ขนาดเราทำขนาดนี้ค่านี้ยังขึ้นเลยทุกคน แล้วถ้าเราไปกินเรานึกภาพว่าคนไข้ที่เขาไม่เข้าใจอ่ะแล้วเขาไปกินผักปั่นผลไม้ปั่นอ่ะหรือเอาสับปะรดเนี่ยมันโพแทสเซียมต่ำนะแต่ว่าคุณแม่ไม่ค่อยมีฟันเคี้ยวนะอยากกันนั้นเลยนะเราไปปั่นเป็นน้ำสับปะรดดีไหม ไม่ได้ไม่ได้นะคะทุกคนไม่ได้โอเคไหม ไม่ได้ เพราะยิ่งไปปั่นนะคะ <laughs> นิ้วอาจารย์สั้นๆเล็บมันหักนะคะทำไมนิ้วนี้มันน้อยแถนะคะชี้นิ้วตัวเองนะคะนิ้วอื่นนี่มันยาวอยู่นะทุกคนดูสินิ้วนี้อ้าวทำไมฉันนิ้วสั้น <laughs> นะคะเห็นนิ้วตัวเองแล้วก็ขำนะเมื่อเช้านิ้วเล็บมันหักเนาะคืออย่างนี้นะคะเป็นคนชอบชี้นิ้วชอบทำอย่างนี้ไงมันก็เห็นเล็บตัวเองไงทุกคนคืออย่างนี้พอเราบอกว่า เราเอาผลไม้โพแทสเซียมต่ำ แต่เอาหลายๆอย่าง เอาไปปั่นให้ดื่มเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเคี้ยวเป็นแบบว่าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสดชื่นแบบสดชื่นระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย การไปปั่นยิ่งทำให้โพแทสเซียมมันสูงขึ้น โอเคไหมนะจ๊ะทุกคนนะคะ คนนะไม่เอาแล้วก็ในวันหนึ่งอันนี้เยอะไปนะนี่เยอะไปนะนี่ต่อมื้อเนี่ยแต่ว่าสำหรับอาจารย์เปิ้ลได้ไงทุกคนอาจารย์ชอบนะคะกินไปสวยไปเลยค่ะอาหารอาจารย์เปิ้ลเนาะแต่พวกเรานะคะก็ประมาณ ห้าหก ชิ้นคำถูกไหมวันหนึ่งถ้าเราทานสับปะรดอย่างเดียวเราก็ได้ประมาณสิบชิ้นคำถูกไหมแบ่งเป็นสามมื้อก็ได้นะคะนี่คือการการกินที่เข้าใจนะคะบอกแล้วไงว่าดู มีความรู้ดีแต่รู้และเข้าใจจะดีมากๆที่สุดเลยจ้ะที่รักนะคะปลาทับทิมนึ่งต้องเอาผักกาดขาวไปลวกก่อนแล้วค่อยนำไปนึ่งถูกไหมถูกต้องค่ะ เอาผักกาดขาวไปลวกก่อนนะคะนะคะนะคะเอาผักกาดขาวไปลวกก่อนที่ที่เชฟเขาทำนะคะที่โคราชเนี่ยเวลาที่คนไข้สั่งที่คนไข้สั่งปลาทับทิมนึ่งเนี่ยนะคะ นะคะ เอ่อเขาก็จะเอาผักกาดขาวผักกะหล่ำปีที่ลวกแล้วนะมาใส่ตอนนึ่งนะทุกคนถูกไหมเอามาใส่ตอนนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า คนไข้ทานได้แบบเขาเรียกเขาเรียกว่าเรียกเข้าใจเขาเรียกว่าเข้าใจขอบคุณมากที่ถามบางทีมันเป็นความละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบมันเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆที่แบบอ๋อเหรอเออใช่ ฉันคิดว่านึ่งเนี่ยมันดีแล้วถูกไหมบางคนบอกว่าอาจารย์ กินแกงส้มแกงป่าแกงเลียงที่เราเป็นสูตรรักไตเนี่ยนะผักเนี่ยเราก็เอาไปใส่ในนั้นเลยสิเพราะว่ามันก็ไปต้มอยู่ในนั้นอยู่แล้วอ้าวแต่คุณก็ยังซดน้ำถูกไหม เราไม่รู้หรอกว่าไอ้โพแทสเซียมมันหน้าตาแบบนั้นมันมองไม่เห็นตัวมันไงแต่มันอยู่ในนั้นไงเราจึงต้องระวังจำกัดไม่ให้เข้ามาน้อยที่สุดแต่ก็ไม่ใช่เป็นการงดผักผลไม้เลยโอเคไหมคะไตระยะ สาม บี สี่ ห้า คุณระวังนะคะถึงเล็บหักนิ้ว <laughs> สวยตลอดนะคะนะคะ เป็นคนเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะจริงๆแล้วเป็นคนมือเล็กนิดเดียวนะคะทุกคนก็อาศัยความยาวของเล็บนี่นะคะช่วยทำให้รู้สึกว่าเป็นคนมือไม้ยาวหน่อยจริงๆมือจันเปิ้ลนิดเดียวเท้าก็นิดนึงนะคะตัวก็โตอยู่นะคะแต่ว่ามือจะเล็กเท้าจะเล็กเนาะขอบคุณมากเห็นของเต็มมันก็ตกใจไงนะทุกคนเนาะโอเคไหมนะคะขอบคุณมากเลยที่พวกเรามานั่งดูกันอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกว่าแบบเนี้ยนะคะจริงๆแล้วขนาดเป็นอาจารย์เปิ้ลเนี่ยยังดื่มบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีเลยเนาะ สำหรับอาจารย์เปิ้ลหรือว่าสำหรับคนที่เป็นไตระยะหนึ่ง สอง สามอย่างคุณพี่พกากองเอ้ยเอออย่างคุณพี่พกากองที่ไม่ได้เป็นโรคประจำตัวหรือว่าคุณพี่คนสุภากันหรือใครก็ตามนะคะที่เป็นญาติคนไข้อะแบบนี้เรายังต้องระวังเลยเราเราห่วงเรื่องอะไรคนนี้เราห่วงเรื่องเรื่องน้ำตาลถูกไหม เราเราดื่มมากๆเข้ามันก็ได้น้ำตาลมันมากจนเกินไปนะทุกคน มันก็เกิดโรคได้นะคะอ้วนได้นะแล้วก็เป็นเบาหวานก็น้ำตาลในเลือดก็สูงได้ แต่พอเป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า มันจะมากกว่านั้นไงคือเรื่องฟอสฟอรัสไงนอกจากคุณจะได้ความหวานที่มากจนเกินไปแล้วก็ยังได้ฟอสฟอรัสที่เกี่ยวกับเรื่องกระดูกเปราะเรื่องคันเรื่องอะไรต่างๆอีกแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ความเข้าใจเล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วการดื่มน้ำก็เหมือนกันแถมให้นะคะการดื่มน้ำก็เหมือนกันบางคนดื่มน้ำน้อย แล้วมีแบบนี้อีกนะคะทุกคนมีแบบนี้นะคือว่าคือเข้าใจว่าถ้าเราเป็นโรคไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ไตระยะสุดท้ายจำกัดน้ำไปเลยไม่เกินหนึ่งลิตรต่อวันคิดเองไม่ได้นะคะทุกคนดื่มน้ำน้อยไปไตก็จะต้องเอ่อหาตัวช่วยในการที่จะขับของเสียออกมาก็ต้องมาทางปัสสาวะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำก็จะเป็นตัวช่วยน้อยไปก็ไม่ได้นะคะมากไปไตก็ทำงานหนักเพียงพอเหมาะสมถ้าไม่บวมถ้าแพทย์ไม่สั่งจำกัดน้ำคุณดื่มน้ำประมาณสัก หนึ่งจุดหก ถึง สอง ลิตรบางคนอาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยตามความสูงของคุณอย่างอาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะดื่มน้ำประมาณ หนึ่งจุดหก ลิตรไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ลิตรประมาณนี้นะแต่ถ้าอาจารย์สังเกตว่าถ้าอาจารย์ดื่มน้ำมากจนเกินไปอ่ะมันมันก็รู้สึกแบบต้องต้องเข้าห้องน้ำบ่อยแล้วแล้วอาจารย์คิดว่า ก็ไม่อยากจะให้ไตของเราเสื่อมลงจากการที่ต้องดื่มน้ำมากจนเกินไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำก็ต้องระวังนะคะแล้วบางทีใครที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่แถมให้อีกหน่อยก็คือ จะรู้ได้ยังไงว่าท่านดื่มน้ำเพียงพอนะคะเราก็เอาขวดน้ำหรือใส่กระป๋องน้ำที่เป็นลิตรที่เป็นลิตรที่มีขีดบอกเลยค่ะแล้วก็บอกท่านว่าเนี่ยนะให้พ่อแม่ดื่มน้ำประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาสังเกตดูว่าดื่มไปดื่มดื่มหมดไหมดื่มตอนเช้าเช้าไล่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 มาตอนบ่ายๆเย็นๆก็ดื่มหน่อยดื่มน้อยหน่อยโอเคไหมคะทุกคนนะใครมีคำถามไหมจ๊ะที่รักนะคะเมื่อกี้มีคนกดเลขเก้าสองคนนะนักมากนะคะชาว TikTok เนาะชาว TikTok นี่นะคะใครอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรของจะเป็นก็สั่งได้ที่ตะกร้าเลยนะคะหรือ Shopee ก็ได้นะคะทุกคน Shopee แม้แต่อาหาร อาหารเบนโตะรักไตที่ฉีกซองพร้อมบริโภคเนี่ยคุณสั่ง Shopee ก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถที่จะ หักบัตรเครดิตคุณได้นะคะคุณอาจไปผ่อนบัตรเครดิตเอาหรืออะไรก็ตามจะสะดวกขึ้นนะคะหรือบางทีมีโค้ดอะไรของเขาลดราคาอะไรส่งฟรีอะไรของเขาเนี่ยมีเยอะแยะนะคะหรือว่าใครอยากที่จะสั่งที่ ไลน์ แอดก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะใน ไลน์ แอดเนี่ยจะมีโปรโมชั่นแจ้งที่นั่นอ่ะง่ายแล้วก็ที่หน้าเพจก็จะมีอยากได้ความรู้ไปดูค่ะ YouTube TikTok นะคะแล้วก็เพจอาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลนะคะเพจใหญ่ของอาจารย์เปิ้ลที่อาจารย์เปิ้ลยังเข้าไปทักในนั้นไม่ได้นะคะแต่ว่ามีความรู้อยู่ในนั้นเยอะมากนะคะแล้วก็เพจนี้นะคะ อาหารอาจารย์เปิ้ลนักกำหนดอาหารวิชาชีพกับกลุ่มอาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมนะไปเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะแล้วก็บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอาหารของคุณก็เป็นยาด้วยนะคะใครมีคำถามอะไรไหมไม่มีแล้วนะถ้าไม่มีแล้วก็ตอนเย็นอาจจะได้กลับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะขอให้วันหยุดนี้เป็นวันหยุดที่พวกเรามีความสุขที่สุดอากาศเริ่มเย็นสบายแล้วนะคะฝนก็ห่างหายไปแล้วนะคะหน้าฝนเออหน้าหนาวเนี่ยมันจะโชคดีที่ว่าอากาศมันเย็นสบายนะคะแล้วก็ ชีวิตมันก็จะ slow life นะคะฤดูใบไม้ผลิแล้วโลกมันสวยงามแล้วก็น่าอยู่เสมอนะคะขอให้ทุกคนมองโลกในแง่มุมที่ดีนะคะเพราะว่าเพื่อที่ความสุขของเราด้วยนะจ๊ะลาทุกคนไปก่อนนะคะแต่ต้องไม่ลืมนะคะทุกคนค่ะอาหารโรคไตให้ไว้ใจอาจารย์เปิ้ลนะจ๊ะนะคะฝันดีอ่าไม่ใช่สิกลางคืนกลางวันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะนะคะแม่ยุ้ยสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะน้องดารานีนะคะคุณวินทร์คุณอรุชาพรหนูชื่อเพราะจังเลยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคนนะคะ